Honda Phantom นะครับ
ทุกอย่างครับผม
อาการก็คือ บิดไม่ออกใช่ไหมพี่คันนี้
ดัง
เครื่องเสียงดังวิ่งออกไหม
เนี่ย วิ่งไม่ออกเนี่ยติดดูเอ้า ไม่ต้องถามจะได้รู้เลย
โอ้โหย
ได้ครับ สุดแล้ว
อ่า อยู่ๆก็ดังขึ้นมาเอง ขี่อยู่ทุกวันใช่ไหม
ไม่ใช่ ได้เหรอ
ขี่เครื่องเงียบๆอยู่ทุกวันอยู่ๆก็เครื่องดังเฉยเลย
ปกติขับไปจอดแล้วพลาสติกมาพอมันขาวเลยเครื่องนี้แม่งดังนี่เลยเฮ้ยแล้วไม่มีแรงเลยเนี่ยยังไม่รู้สาเหตุ
ไม่มีแรงบิดไม่ออกด้วย
แล้ว
ลูกสูบทำ
ลูกเปลี่ยนไปป่ะทำไปแล้วทำ
ลูกสูบ ลูกการก็คือกระเดื่องแตก
ต้องเปลี่ยนลูกต้องคว้าเปลี่ยนลูกด้วยมันกระแทกมันก็โดนลูกสูบด้วยไง คว้าเปลี่ยนลูกก็ไซส์หนึ่ง
อืมกระเดื่องแตกมาโดนลูกสูบด้วย
เรื่องแต่ละวาล์วทำงานไม่เต็มที่อยู่ดีเขาเมาเลย
อืมทำงานไม่เต็มที่
ใช่ มีความมันขาวขึ้นมาต้องเปลี่ยนลูกสูบ คว้าเปลี่ยนลูกแล้วก็เปลี่ยนนี่แค่นั้นเองมาเปลี่ยนชุดหนึ่ง แค่นี้แหละไม่ต้องเป็นอะไรเยอะไอ้เหี้ยไม่เคยเจอที่แตกนะทำมา
เอออันนี้กระเดื่องเดิมมานะ
ไม่รู้ก็เดืองเปลี่ยนใหม่แล้วกันนี้ วาล์วไม่เป็นไร